สวัสดีครับ มนุษย์ตะขาบ เปิดคัตเตอร์ กรีด กล่องอะไรเอ่ย ขอบคุณเพื่อน ที่ส่งมานะครับ กล่องแดงๆ คุณแป๊ะ แกะกันสดๆ New Balance Fuel Cell เอส ซี Elite สาม คุณแป๊ะถอยมาวันแรกที่วางจำหน่ายเลยนะครับ แล้วก็วิ่งเสร็จ วิ่งน้อย ส่งมาให้ผม ต้องขอบคุณคุณแปะบ้านสวนมากนะครับ บิดบิดดู แน่นนะ รองเท้าไม่ได้บิดจนน่าเกลียดนะครับ แผ่นแข็งดี อ่ะมาดูความนุ่มของโฟมอ่ะด้านล่างอ่ะนุ่มมาก ด้านบนจะ ด้านบนก็แน่นกว่านะครับ อันนี้บนแผ่นแน่นกว่าด้านบน เหมือนรองเท้าอีกหลายๆคู่ในตอนนี้คือ เจ้านี่ ทำปีกนะครับ ปีกนี้ไม่ใช่ความหนาโฟมจริงๆ เป็น ตัวประคองรองเท้า ตัวประคองเท้าเรานะฮะ อันนี้ จะมาประคองช่วงอุ้งเท้า ส่วนอันนี้กันเท้าไหลออกนะครับ ไม่ได้กันช่วงท้าย เพราะคู่นี้นี่ มีโครงแข็ง เห็นไหมฮะ แข็งเลยนะ เป็น super shoe ที่ที่ที่มีโครง นะครับ ไม่กี่คู่ มีไม่กี่คู่ การล็อกส้นล็อกเท้าใช้แบบปกตินะครับ มีนวมนิดๆ รองเท้าเป็นแบบถุงเท้า ใส่ง่ายนะครับ รองเท้าแบบนี้จะใส่ง่าย ดูผ้ากัน ผ้ายืดไหม ผ้านุ่มยืดคล้าย เอส ซี Trainer แต่ว่ามันจะบางกว่านะครับ ถ้าเทียบกับรุ่น อาร์ ซี Elite สอง เจ้านี่ดูจะทนทานกว่า เพราะว่า รูไม่ได้ถี่ แบบ อาร์ ซี Elite สอง นะครับ อาร์ ซี Elite สอง บางคนเจอว่าผ้ามันขาดง่าย อันนี้ผ้าดูแข็งแรงขึ้นยืดน้อยลง มาพร้อมเทคโนโลยี Energy Arc Energy Arc ของเขาคือการผ่าโฟม เป็นร่องนะครับ เพื่อให้เจอกับ แผ่น และทำให้กด โฟมง่าย ด้านหลังโบมาเลย กดโฟมง่าย ไม่เหมือนก็เหมือนจะเหมือนกับ ตัวเทรนเนอร์ของเขา โฟมมีความนิ่ม นุ่มกว่า ตัวเทรนเนอร์ค่อนข้างชัดเจนนะครับ โฟมโปร่งกว่า แล้วผมรู้สึกว่าเด้งกว่า ถ้าจากการสังเกตคือสีไม่เหมือน โฟมของเทรนเนอร์ โฟมเทรนเนอร์จะเป็นสีด้าน อันนี้จะเป็นโฟมเงาเงา นะครับ ยางแข็งเต็ม ค่อนข้างเหนียวนะ ดูท่าทางจะมันนะครับ คู่คู่นี้ คุณแปะรายงานมาว่า วิ่งสนุกกว่าเดิมเยอะนุ่มไหลนะครับ เดี๋ยวลองกันดู ขอบคุณคุณแปะมากนะครับ สวัสดีครับ